สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเรื่องการล้างจมูกนะคะ โดยเฉพาะการล้างจมูกในเด็กพิการนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ เป็นน้ำเกลือที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะ จะเป็นฉลากสีอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ดูว่าเป็นน้ำเกลือสำหรับใช้ภายนอกนะคะ ไซลิงเอาไว้สำหรับดูดน้ำเกลือนะคะ แล้วก็หัวต่อซิลิโคนค่ะ แล้วแต่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นหัวต่อซิลิโคนเพื่อเอามาใช้ในการล้างจมูกนะคะ แก้วน้ำสะอาดหนึ่งใบ แล้วก็กะละมังใบเล็กนะคะ ผ้าเอาไว้สำหรับเช็ดน้ำมูกนะคะ ขั้นตอนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องล้างมือเราให้สะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กเนี่ยจะอธิบายขั้นตอนสั้นๆให้ฟังก็คือว่า อธิบายให้เข้าใจว่าทำในผู้ใหญ่แล้วจะเกิดผลยังไงนะคะ แล้วก็เอาคุณแม่นะคะไปปรับใช้กับลูกๆนะคะ ทำให้ให้ให้คุณแม่ได้รับทราบก่อนนะคะ ว่าเออความรู้สึกในการล้างจมูกเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนก็คือว่าเรานะคะจะเท น้ำเกลือนะคะ ใส่ลงมาในแก้ว สะอาดนะคะ เทสักประมาณครึ่งแก้วค่ะ จากนั้นนะคะ วางไว้ ใช้ไซลิงนะคะ ดูด น้ำเกลือขึ้นมานะคะ ดูดขึ้นมานะคะ คุณแม่จะใช้ไซลิง ห้าซีซี สิบซีซี ยี่สิบซีซี ก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ในผู้ใหญ่นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ไซลิงเล็กนะคะ เพราะว่ามันจะไม่พอ ในผู้ใหญ่นะคะ ประมาณไซลิง ยี่สิบซีซี ขึ้นไปถึงจะดีนะคะ ในในรูปนี้แม่ตุ๊กใช้ไซลิง ห้าสิบซีซี ค่ะ วิธีการในการทำก็คือว่าเราจะต้องอดูดน้ำเกลือขึ้นมาใช่ไหมคะ ใส่ลงในโพรงจมูกนะคะ ใส่ในตรงรูจมูก วางตรงๆนะคะ ก้มหน้าเล็กน้อย เอียงข้างนะคะ เอียงเล็กน้อย เพื่อว่าจะให้น้ำเกลือนะคะ ไหลจากรูจมูกข้างนี้นะคะ ดันเข้าไปดันเอาเสมน้ำมูกนะคะ หรือว่าสารภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ให้ไหลออกมา จากรูจมูกข้างหนึ่ง ให้ไหลผ่านออกมา กับทางรูจมูกอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจำเป็นจะต้องทำเนื่องจากว่าเราจะได้ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคนะคะ มันตกลงไปสู่ทางเดินหายใจช่วงล่างนะคะ ช่วยลด การหอบหรือว่าการติดเชื้อในปอดได้นะคะ
สวัสดีครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการล้างจมูกในเด็กพิการนะคะ จะเริ่มจากการจัดท่าเลยค่ะ สิ่งที่เราควรทำนะคะ ลูกสมมติว่าลูกเป็นหวัดแล้วนอนอยู่นะคะ เราควรเตรียมกะละมังเล็กๆนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการล้างจมูกนะคะ ไปวางข้างตัวลูกนะคะ แล้วเราก็ไปจัดท่าแล้วก็ทำที่นอนลูกเลยนะคะ ถ้าถ้าลูกตัวโตเคลื่อนไหวลำบากนะคะ เราทำเอาอุปกรณ์เคลื่อนที่ไปหาลูกนะคะ จะง่ายกว่า หรือถ้าใครนะคะ ลูกเล็กนะคะ พาไปล้างจมูกในห้องน้ำล้างที่อ่างล้างหน้าก็ดีก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าจับถนัดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการแบบล้างไปเลยไม่ต้องหลายขั้นตอนนะคะ ในการทำความสะอาด ต่อมาเป็นขั้นตอนการล้างจมูกในเด็กนะคะ หลักการเดียวกันกับการทำกับผู้ใหญ่เลยค่ะ เรานะคะจัดท่าน้องนะคะ ให้อยู่ในท่านั่งนะคะสำคัญคือท่านั่ง หรือถ้าใครทรงตัวได้ไม่ดีนะคะ อย่างน้อยก็ท่าเอนศีรษะสูงนะคะ เพื่อว่าป้องกันการสูดสำลักลงปอดนะคะ อ่ะหลักการเดียวกันนะคะ ให้น้องนะคะ ก้มหน้าเล็กน้อยแล้วก็เอียงค่ะ เราตั้งไซลิงขึ้นแบบนี้เลยค่ะ อ้าปากเอียงทางนี้ลูกเอียงอีกทางนี้อ่ะหนึ่งสองสามอ้าค่ะอานะหนึ่งสองสามอา อ่ะ อ่าให้ลูกช่วยสั่งนะคะ มีผ้าผืนน้อยนะคะ เอาไว้เช็ดน้ำมูกเช็ดน้ำนะคะ แล้วก็ล้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ถ้าเราล้างข้างขวาให้เอียงหน้าด้านซ้าย ถ้าเราล้างข้างซ้ายก็เอียงหน้าด้านขวานะคะ คุณแม่ให้ลูกก้มหัวลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็พูดว่าอาพร้อมกับเดินยาช้าๆค่ะอา ข้อควรระวังอีกข้อนะคะ เรานะคะเทน้ำเกลือลงมาในแก้ว แล้วปิดฝาให้สะอาดนะคะ เพื่อว่าเราเนี่ยจะได้รักษาความปราศจากเชื้อโรคของขวดน้ำเกลือขวดนี้นะคะ เอาไว้ใช้ในครั้งถัดไปได้นะคะ เราจะไม่นำไซลิงที่ ใช้แล้วนะคะ เอามาจุ่มกับขวดน้ำเกลือโดยตรงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการปนเปื้อนนะคะ นะคะ โอเคนะคะ ต้องระวังนะคะ เราจำเป็นเราเลยเลือกใช้แก้วน้ำนะคะ เพื่อว่าเป็นการใช้ครั้งต่อครั้งค่ะปื๊ดอย่างนี้นะคะ ใช้ไปครั้งต่อครั้ง พอเราล้างสะอาดเรียบพอพอเราทำการล้างจมูกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนการล้างก็ง่าย ๆค่ะ แกะส่วนประกอบทุกอย่างนะคะ แกะส่วนประกอบทุกอย่าง สามารถล้างด้วยน้ำยาล้างจานอ่อนๆนะคะ ล้าง แล้วก็ตั้งเอาไว้เพื่อเป็นการสะเด็ดน้ำนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เท่านี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีอุปกรณ์ที่สะอาดเอาไว้ใช้ในครั้งถัดๆไปได้ค่ะ ควรล้างทำความสะอาดทุกวันนะคะ สรุปการล้างจมูกนะคะ การล้างจมูกมีความจำเป็นที่จะต้องทำนะคะ ในขณะที่เป็นหวัด เพื่อว่าเราจะได้ขจัดเอาน้ำมูกแล้วก็สารคัดหลั่งนะคะ ให้มันออกจากร่างกายป้องกันไม่ให้เชื้อโรคนะคะ ติดลงไปสู่ทางเดินหายใจช่วงล่างนะคะ ลูกก็จะไม่หอบนะคะ การล้างจมูกนะคะทำช้าๆทำช้าๆนะคะ หายใจ ออกไปหายใจได้ปกตินะคะ กลั้นหายใจแล้วก็ พูดคำว่าอา ไปพร้อมๆกับลูกนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้สนุกสนานกับการทำแล้วก็เมื่อไหร่ที่เขาทำได้ดีนะคะ เราก็ชมเขาบอกว่าเก่งมากค่ะ หนูทำได้นะคะ ก็จะทำให้ป้องกันการติดเชื้อหรือว่าการเป็นเป็นปอดอักเสบรุนแรงได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อควรระวังในการล้างจมูกนะคะ หนึ่ง ต้องทำขณะท้องว่างนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าน้องมีอาหารอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะ ในขณะที่เราล้างจมูกเด็กอาจจะสำลักอาหารหรือว่า เศษอาหารเนี่ยมันก็จะถูกพัดพาออกมาทำให้น้องอาเจียนนะคะ ถ้าหากว่ามันติดสำลักเนี่ยมันก็จะติดเชื้อลงปอด แทนที่จะดีขึ้นก็อาจจะแย่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำขณะท้องว่างนะคะ ทำได้บ่อยครั้งนะคะ ควรทำเช้าและก่อนนอนนะคะ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจอะไรนะคะ ติดต่อแม่ตุ๊กเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ในสัปดาห์หน้าแม่ตุ๊กจะมาสอนเรื่องการจัดท่าระบายเสมหะและการเคาะปอด เพื่อขจัดเสมหะในปอดค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ